เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับ ช่วงนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับโครงการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะคนที่ต้องการจะส่งออกไปต่างประเทศอย่างมากนะครับ มีกิจกรรมให้คำปรึกษาพิเศษนะฮะแก่ผู้ประกอบการ SME โดยจะเชิญทูตพาณิชย์นะฮะทั่วโลกเลยมาให้คำปรึกษานะครับ ซึ่งปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวนะครับ โครงการนี้น่าสนใจและมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ไปติดตามเรื่องนี้นะครับกับคุณภาวินี รวยรื่น ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กันครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ทางสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ มีโครงการดีๆสำหรับผู้ประกอบการ SME มาอีกแล้วแหละครับ
ใช่ค่ะ
เป็นโครงการเห็นว่าเป็นโครงการท่านทูตจะมาพบผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เราจัดโครงการเปิดโลกการค้ากับทูตพาณิชย์นะคะ ครั้งที่สองค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นท่านผู้ช่วยทูตพาณิชย์จากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศที่เดินทางนำผู้นำเข้าเข้ามาในงานแสดงสินค้า Bangkok Gems and Jewelry นะคะพอดี ซึ่งเราก็ได้จัดโครงการนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ช่วยทูตพาณิชย์เนี่ยได้นั่งประจำการให้คำปรึกษากับผู้ส่งออกหรือผู้ที่สนใจส่งออกในธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับค่ะ
ครับจะเน้นว่าต้องส่งออกไปภูมิภาคไหนไหมฮะหรือว่าทุกภูมิภาคที่ท่านทูตมาจากทั่วโลกเลยฮะ
ท่านทูตมาจากทั่วโลกเลยค่ะก็มานั่งให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัวท่านผู้ประกอบการที่อยากจะเจอตัวเป็นๆนะคะมีปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะสนใจตลาดไหนก็มาขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ
ครับครับเห็นว่าเมื่อสักครู่ท่านผู้อำนวยการบอกว่ามีผู้ประกอบการผู้นำเข้ามากับท่านทูตด้วยเหรอฮะ
ค่ะผู้นำเข้าเนี่ยจะมาในส่วนของงานแสดงสินค้า Bangkok Gems and Jewelry ซึ่งทูตพาณิชย์เนี่ยก็จะนำผู้นำเข้าเข้ามาเจรจาการค้าภายในงานอยู่แล้ว แต่ในส่วนของสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่อะค่ะก็จัดกิจกรรมคู่ขนานกับงานแสดงสินค้า โดยเปิดโอกาสให้ผู้ส่งออกไทยหรือว่าผู้ประกอบการไทยนะคะ สามารถสมัครมาขอรับคำปรึกษาแบบตัวต่อตัวจากท่านผู้ช่วยทูตพาณิชย์ที่เดินทางเข้ามาได้ค่ะ
ครับผู้ที่เข้าไปร่วมงานจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ผู้ที่มาเข้าร่วมงาน Export Clinic เปิดโลกการค้ากับทูตพาณิชย์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์ในการสามารถปรึกษาหารือโดยตรงจากท่านผู้ช่วยทูตพาณิชย์ซึ่งอยู่ในพื้นที่นะคะ ก็มีปัญหาอุปสรรคอะไร หรือมีข้อกังวลไหน หรือ อยากจะรู้เรื่องอะไร ท่านก็จะสามารถให้คำแนะนำได้แบบตัวต่อตัวค่ะ หรือว่าสินค้าที่ท่านทำอยู่แล้วเนี่ย ท่านสนใจตลาดใดนะคะ สามารถเอาไปให้ท่านทูตพาณิชย์เนี่ยดูได้เลยว่าสินค้าของท่านเนี่ยเหมาะจะเข้าตลาดนั้นหรือไม่ค่ะ และต้องปรับปรุงอะไรบ้าง
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยก็จะได้เป็นการสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการไทยกับ สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศค่ะสำหรับในอนาคตท่านอยากจะติดต่อปรึกษาหารืออะไรเพิ่มเติมก็จะได้มีเครือข่ายระหว่างกันค่ะ
ครับผู้ประกอบการจะได้เข้าร่วมกิจกรรมได้เยอะแค่ไหนครับลองเป็นผู้ค้าที่เคยค้าขายอยู่แล้วส่งออกอยู่แล้วหรือว่าคนที่สนใจจะส่งออกใหม่ๆก็ทำได้
ทั้งสองแบบค่ะสำหรับคนที่ส่งออกอยู่แล้ว และผู้ที่สนใจจะทำ ธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับนะคะ เล็งๆไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ
ครับ
ก็เราจะมีเป้าหมาย 120 ราย แต่ณขณะนี้ก็ยังเปิดรับสมัครได้อยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับวิธีการที่จะไปเข้าร่วมนี่ทำยังไงให้ walk in ไปเลยหรือว่าต้องลงทะเบียนก่อนนะ
ต้อง แนะนำให้ลงทะเบียนก่อน ถ้าลงทะเบียนก่อนเนี่ยเราก็จะได้คิวนัดหมายกับ สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศในตลาดที่เราเล็งไว้นะคะ ได้เวลาที่ชัดเจนแน่นอน วิธีการลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ NEA คือ nea.ditp.go.th นะคะ หรือ ดูจาก Facebook สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ หรือจะโทรสอบถามมาก็ได้ที่เบอร์ 1169 กด 1 กด 1 ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานก็จะขึ้น ภาพให้นะคะว่าสามารถลงทะเบียนได้ที่ไหนค่ะ
ครับเห็นมีสแกน QR code ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราจัดนะเคยจัดท่านทูตพบผู้ประกอบการการค้ามาแล้วเนี่ยเป็นไงฮะที่ผ่านๆมาจัดแล้วได้ผลดีแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราจัด ควบคู่กับงานแสดงสินค้า THAIFEX Anuga Asia ครั้งนั้นก็จะเป็นในเรื่องของผู้ประกอบการสินค้าอาหารนะคะ ก็ ผลตอบรับดีมากนะคะ ก็ คนเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการก็ได้รับประโยชน์ที่ต้องการจริงๆค่ะ แล้วก็ได้เป็นการสร้างเครือข่ายกับท่าน ทูตพาณิชย์จากทั่วโลกได้ด้วย ครั้งนี้ก็มาจัดอีกครั้งหนึ่งในแบบตัวเป็นๆนะคะ แต่ว่าก็จะคู่ขนานไปกับงานแสดงสินค้า Bangkok Gems and Jewelry ค่ะ
ครับนี่เป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายนักนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่อยู่ในสายเครื่องประดับนะครับเป็นงานใหญ่เลยที่ NEA จัดขึ้นทูตพาณิชย์พบผู้ประกอบการ การค้าเครื่องประดับนะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เราจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับ
ค่ะก็นอกจากงานExport Clinic นะคะเรา ยังมีงานเสวนานะคะที่ท่านผู้ประกอบการอัญมณีและเครื่องประดับนะคะสามารถเข้ามารับฟังได้ งานเสวนาเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มของตลาด อัญมณีและเครื่องประดับใน ภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะก็คือถ้าท่านไหนสนใจตลาดตะวันออกกลางนะคะก็สามารถสมัครเข้ามาฟังได้ค่ะก็ วิธีการสมัครนะคะการติดตามข่าวสารก็เป็นไปตามที่กล่าวมาแล้วในเบื้องต้นสำหรับโครงการ Export Clinic ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดทางหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ฟัง
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมที่สนใจนะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณภาวินี รวยรื่นนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับที่นำเอาโครงการดีๆแบบนี้นะครับมาแจ้งให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ประกอบการได้รับทราบนะฮะถ้ามีโอกาสคงจะได้ไปร่วมงานกันนะครับขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ